สวัสดีครับ I2D2 Nano วันนี้อยู่ในเกม GTA V หรือว่า GTA ภาค 5 นะครับ คลิปนี้เป็นคลิปแรกที่ทำเรื่องราวเกี่ยวกับ เหตุการณ์หรือว่าบุคคลนะหรือว่าสถานที่เกี่ยวกับเกม GTA V เพราะฉะนั้น หากว่ามีการผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ โดยคลิปนี้จะทำข้อมูลเกี่ยวกับ ลัทธิคนคลั่ง ลัทธิคนเปลือยในเกม GTA V ซึ่งก็คือลัทธิ Altruist Cult ซึ่งผมจะแบ่งออกเป็น 7 เรื่องนะครับ จะออกแบ่งออกเป็น 7 หัวข้อ มีอะไรนั้น ติดตามรับชมรับฟังกันได้ เรื่องที่ 1 ประวัติความเป็นมา Altruist Cult นะครับ ก็คือลัทธิที่ มีความหมาย ว่าผู้ที่ทำเพื่อบุคคลอื่น ก็คือผู้ที่เสียสละตนต่อผู้อื่น ความหมายหรือว่าชื่อของลัทธิเนี่ยค่อนข้างที่จะดูดีมากเลยนะครับ เพียงแต่ว่าการปฏิบัติของเขาเนี่ยสุดโต่งและก็ไปในแนวทางคนละขั้วเลย โดยลัทธินี้เนี่ยก่อตั้งขึ้นมาจากกลุ่มคนที่ เกิดในยุค Baby Boomer ยุค Baby Boomer ก็คือยุคหลังสงครามโลกครั้งที่2เป็นยุคที่นานาชาตินะฮะหลังจากที่เข้าร่วมสงครามโลกแล้วเนี่ย บอบช้ำจากสงครามสูญเสียทางด้านเศรษฐกิจและก็ด้านกำลังพลเป็นจำนวนมาก ทำให้ยุคนี้เนี่ยแต่ละชาตินะครับทุกๆชาติเนี่ย ก็จะมีการปลุกระดมให้คนในชาติ มีความคิดที่เร่งพัฒนาชาติ โดยเฉพาะกำลังพลที่เสียไปเพราะฉะนั้นยุคนี้เนี่ยจะเป็นยุคที่มีเด็กเกิดใหม่เยอะมาก จึงได้ชื่อว่า Baby Boomer พอมีเด็กเกิดใหม่เยอะนะฮะเขาก็จะเชื่อว่า จะทำให้มีกำลังในการพัฒนาชาติให้กลับมาเจริญรุ่งเรืองขึ้นอีกครั้งหนึ่ง นี่คือยุค Baby Boomer ลัทธินี้ก่อตั้งในยุค Baby Boomer ครับ โดยความที่เกิดมาในยุค Baby Boomer ซึ่งเป็นยุคหลังสงครามเนี่ยทำให้บุคคลที่เกิดในยุคนี้เด็กที่เกิดในยุคนี้เนี่ยมีความชาตินิยม อย่างสูง จนถึงอาจจะเรียกได้ว่าคลั่งเลยแล้วกัน นะ ในทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยหมายถึงเฉพาะคนในลัทธินี้นะครับ ซึ่ง ถ้าหากจะให้นับแล้ว คนในยุค Baby Boomer เนี่ย มีอายุอานามถ้านับถึงทุกวันนี้ก็จะประมาณ50 60 70อะไรประมาณนี้ประมาณรุ่นลุงลุงของบางประเทศก็อยู่ในยุคนี้แหละครับ นะก็ไม่แปลกใจเลยทำไมเขามีความคิดแบบนั้น ทำให้ ภายหลังเนี่ยมีการรวมตัวนะครับมีการรวมตัวกันของคนที่มีความ คลั่งชาติ มีความ จงเกลียดจงชังในแบบสุดโต่งเกี่ยวกับคนรุ่นใหม่ โดยลัทธินี้เนี่ย นะ Altruist เนี่ยจะมีความคิดที่ว่า ปัญหาในโลกต่างๆในยุคหลังๆเนี่ยล้วนเกิดมาจากคนรุ่นใหม่ทั้งสิ้นนะก็คือคนรุ่นใหม่เนี่ยไม่เอาการเอางานนะหวังพึ่งแต่เทคโนโลยีทำให้เกิดปัญหาโลกต่างๆเกิดความขัดแย้งต่างๆเป็นต้น ลัทธิ Altruist เนี่ยก็เลย รวบรวมบุคคลที่มีความคิดมีความเชื่อแบบเดียวกัน มาก่อตั้งเป็นศาสนาเป็นลัทธิขึ้นมานะโดย ชื่อของลัทธิที่หมายถึงบุคคลที่เสียสละต่อผู้อื่นนั้นเนี่ย ไม่ได้หมายถึงกลุ่มของตัวเองนะครับที่จะต้องเสียสละต่อสังคมหรือว่าคนอื่น แต่หมายถึงคนอื่นนั่นแหละจะต้องเสียสละให้แก่พวกตน นะเห็นไหมฮะ ความสุดโต่งของลัทธิเริ่มมาจากชื่อแล้วที่มีความขัดแย้งกัน ซึ่ง คนอื่นจะต้องเสียสละแก่เขายังไงนั้น เดี๋ยวมาฟังกันต่อนะครับ ข้อที่2แนวทางพิธีกรรมและการปฏิบัติของลัทธิ เนื่องจากว่าลัทธิ Altruist นั้นเป็นกลุ่มคนที่รวมตัวของบุคคลในยุคเบบี้บูมเมอร์ที่มีความคิดสุดโต่งในด้านต่อต้านสังคมรุ่นใหม่ จึงทำให้ แนวทางการปฏิบัติของลัทธินี้เนี่ยค่อนข้างที่จะสุดโต่งเช่นเดียวกัน ขึ้นชื่อว่าเป็นลัทธิก็จะต้องมีพิธีกรรมนะครับ ซึ่งพิธีกรรมหรือว่าข้อปฏิบัติของเขาเนี่ยก็สุดโต่งเช่นเดียวกัน มีอะไรบ้าง เช่น การห้ามใส่เสื้อผ้า เราจะปรากฏเห็นว่าลัทธินี้เนี่ยจะมีลักษณะ เปลือยถึงกึ่งเปลือยนะครับหรือบางคนเปลือยทั้งตัวเลยก็มีนะ ซึ่ง มีการห้ามใส่เสื้อผ้านะครับห้ามโกหก ห้ามหลอกลวงกัน ที่สำคัญเป็นสิ่งที่น่ากลัวที่สุดของลัทธินี้นี่ก็คือการกินเนื้อสด ซึ่งเนื้อสดที่เขากินนั้นเนี่ยก็เป็นเนื้อของมนุษย์นะครับ เนื้อของมนุษย์และก็ดื่มเลือดของมนุษย์ครับ อ้างอิงจากอะไรในฉากในเกมเราจะไม่เห็นนะฮะในการกินของเขาแต่เราอ้างอิงจากบทพูดที่รอนพูดกับเทรเวอร์นะฮะและก็รอนจะกล่าวถึง ลัทธินี้เนี่ยว่าเป็นลัทธิที่ ขอนะร้องขอวิญญาณที่หายไปก็คือให้เราลักพาตัว คนอื่นๆ NPC คนอื่นๆเนี่ยมาส่งที่ แคมป์ของเขาเพื่อแลกกับเงินสด นะซึ่งมันก็แสดงเห็นว่าลัทธิเนี่ยเป็นมนุษย์ที่กินคนครับโดยการลักพาตัว และคนที่เขา จะกินหรือว่าลักพาตัวมาเนี่ยต้องเป็นคนรุ่นใหม่ที่เกิดในยุคหลังหลังจากยุคเบบี้บูมเมอร์แล้ว โดยรอนได้บอกว่า บุคคลเหล่านี้เนี่ยนะพวกนี้เนี่ยแค่ต้องการอาหารเย็นกับ หมกมุ่นครุ่นคิดนะเกี่ยวกับเรื่องของคนรุ่นใหม่ก็คือหมกมุ่นอยู่กับว่าคนรุ่นใหม่นี่แหละเป็นตัวสร้างปัญหาให้แก่โลก แหมฟังแค่นี้ก็เริ่มน่ากลัวแล้วนะฮะ และในพิธีกรรมของลัทธินะครับนะนอกจากห้ามใส่เสื้อผ้าห้ามโกหกห้ามหลอกลวงให้กินเนื้อสดๆดื่มเลือดสดๆแล้วเนี่ย ก็จะยัง มีบทสวดของลัทธิอีกด้วยโดยบทสวดนี้เราจะพบได้หลังจากที่เทรเวอร์นะครับ พาตัวละครที่เป็น NPC ในเหตุการณ์สุ่มเนี่ยมาส่งที่ค่ายนี้ครบ4คน ครบ4คนไปแล้วจะปรากฏเหตุการณ์ซึ่งก็คือเทรเวอร์จะโดนจับตัวไปด้วยนะฮะ และเราจะได้ยินบทสวดของเขา ในช่วงนี้ หลังจากที่เทรเวอร์โดนจับตัวมาแล้วเนี่ย ก็ปรากฏว่าเทรเวอร์ก็ไม่ได้ให้ความร่วมมือนะฮะ ทำการฆ่าล้างบางลัทธินี้แทบจะทั้งหมดเลย ข้อที่3ความเกี่ยวข้องกับตัวละคร โดยใครที่เล่นในเนื้อเรื่องนะครับเราจะพบว่า ในตัวละครหลัก3ตัวเนี่ยไมเคิลแฟรงกินและก็เทรเวอร์ จะมีแค่ตัวละครของเทรเวอร์คนเดียวเท่านั้นที่สามารถติดต่อกับลัทธินี้ได้ ถ้าหากว่าเราเอา ไมเคิลหรือว่าแฟรงกินเนี่ยเข้ามาที่พื้นที่ของลัทธินี้เนี่ยเขาจะไม่ต้อนรับครับ แต่คำว่าติดต่อของเทรเวอร์เนี่ยไม่ได้หมายถึงว่าสามารถเข้านอกออกในได้โดยสะดวกนะฮะหมายถึงว่าเขาจะติดต่อในการทำภารกิจของ Altruist เท่านั้น โดยทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับหนึ่งในข้อสันนิษฐานที่ว่าเทรเวอร์อาจจะเคยรู้จักหรือว่าทำการติดต่อกับลัทธิมา นานพอสมควรแล้ว เกิดขึ้นในบทสนทนากับรอน ที่เทรเวอร์เคยเรียก กลุ่มลัทธินี้ว่าเป็นเพื่อนที่อยู่ในภูเขา สาเหตุก็อาจจะมาจาก การที่เทรเวอร์ฟิลิปอินดัสทรีหรือว่าบริษัทของเทรเวอร์เนี่ยทำการซื้อขายของเถื่อนนะครับก็คืออาจจะเคยมีภารกิจบางภารกิจของเทรเวอร์ที่ ไปส่งที่แคมป์นี้ รวมไปถึงใน GTA ออนไลน์ด้วยนะเราจะพบว่า ใน GTA ออนไลน์เนี่ย มีการ บางภารกิจนะครับมีการ ไปส่งของนะฮะในของ CEO ของบังเกอร์ที่ค่ายนี้เช่นเดียวกันโดยทางเครื่องบิน ซึ่งสาเหตุที่เทรเวอร์รู้จักกับคนเหล่านี้เนี่ย ก็น่าจะประมาณว่า อันนี้เป็นข้อสันนิษฐานนะครับ เนื่องจากเทรเวอร์มีนิสัยอุปนิสัยคล้ายๆกับกลุ่มคนเหล่านี้อาจจะเคยถูกชักชวนให้เข้าร่วมกลุ่ม นะ แต่เทรเวอร์เนี่ยก็คิดว่าอาจจะยังมีความเป็นมนุษย์หลงเหลืออยู่บ้างคืออาจจะไม่ถึงกับขั้นกินเนื้อคนหรือว่าอาจจะไม่เห็นด้วยกับข้อปฏิบัติของคนกลุ่มนี้บางกลุ่มนะครับบางคนบางข้อ ทำให้เทรเวอร์เนี่ยปฏิเสธไป แต่ก็ยังทำธุรกิจร่วมกันกับพวกเขาอยู่ ขอย้ำว่านี่เป็นเพียงแค่ข้อสันนิษฐานเท่านั้น อันดับที่ 4 เหตุการณ์สุ่ม เหตุการณ์สุ่มในที่นี้ก็คือ Random Event นะครับที่เราสามารถพบได้ใน GTA โหมดเนื้อเรื่องนะครับ ซึ่งในเหตุการณ์สุ่มเนี่ย เราสามารถที่จะพา ตัวละคร NPC นะครับที่ภารกิจประเภทที่เราจะต้องรับเข้าไปส่ง ตามที่ต่างๆ มาที่แคมป์ของ Altruist พวกนี้ โดยจะได้รับค่าตอบแทน 1,000 บาท 1,000 เหรียญต่อ 1 หัว ซึ่งบุคคลที่จะพา NPC ในเหตุการณ์สุ่มมาได้เนี่ยมีเพียงแค่ตัวละครของเทรเวอร์เท่านั้น และเราจะต้องเลือกให้ดีนะครับ เพราะว่าเหตุการณ์สุ่มบางเหตุการณ์ ให้ผลตอบแทนในการพามาส่งแคมป์เนี่ย เท่ากันก็คือหลายๆเหตุการณ์ก็คือเท่ากันก็คือ 1,000 เหรียญ แต่บางเหตุการณ์ถ้าเราไม่พาเข้ามาส่งที่แคมป์ของ Altruist เราพาไปส่งตามจุดหมายของเขาแทนเนี่ยจะได้ผลตอบแทนที่ดีกว่า เช่น บางตัวละครที่เราสามารถพามาเป็น แฟนของเราได้นะอย่างเช่นคลิปที่แล้วที่ผมทำไปเออร์ซูล่า บางตัวละครถ้าเราไปส่งเขาตามจุดหมายของเขาเนี่ย เราจะได้รับเงินตอบแทนถึง 60,000 บางตัวละครถ้าเราพาเขาไปส่งตามจุดหมาย เราอาจจะได้เขามาเป็น คู่แข่งในภารกิจเสริม เช่นภารกิจของนักกอล์ฟนะที่ถูกเมียทิ้ง เราสามารถที่จะเมื่อเราไปส่งเขาตามจุดแล้วเนี่ย เราสามารถที่จะให้เขา มาเป็นคู่แข่งในการเล่นกอล์ฟในโหมดออฟไลน์นะฮะ เป็นคู่แข่งได้ แต่ถ้าเราพาเขามาส่งเนี่ย เราจะไม่รับผลตอบแทนในส่วนนั้น เพราะฉะนั้นถ้าหากจะพาตัวละครในเหตุการณ์สุ่มมาส่งเนี่ย ก็ควรคิดให้ดีครับว่า อันไหนคุ้ม อันไหนไม่คุ้ม และในขณะเดียวกัน เราอาจจะเจอเหตุการณ์สุ่มที่เกี่ยวกับลัทธิ Altruist เนี่ย ได้เช่นเดียวกัน เช่นเหตุการณ์ที่เราไปเจอ คนของลัทธิสองคนนะชายสองคนกำลังขย่มกันในรถเลย นะกำลังขย่มกันในรถเลย หรือบางเหตุการณ์ก็อาจจะไปเจอคนของลัทธิเนี่ย กำลังลักพาตัวคนอยู่ ข้อที่ 5 Easter Egg ลัทธิ Altruist Camp นะครับ ก็เป็น Easter Egg หนึ่งใน GTA เหมือนกัน โดย Easter Egg เนี่ย ปรากฏขึ้นในเว็บไซต์ของกลุ่ม Altruist นะครับ ซึ่งเราจะต้องพิมพ์เว็บไซต์ของเขาเข้าไป เราไม่สามารถค้นหาได้ในเว็บเบราว์เซอร์ในตัวเกมในโทรศัพท์ของเราเนี่ย แต่เราจะต้องพิมพ์ชื่อเว็บไซต์ของเขาให้ถูกนะฮะถึงจะเจอ ซึ่งชื่อเว็บไซต์ของเขาเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ใน คำบรรยายนะครับ โดยข้อมูลกล่าวเอาไว้ว่า เว็บไซต์ของ Altruist Camp เนี่ย อ้างอิงมาจากลัทธิที่มีอยู่จริง นั่นก็คือลัทธิที่มีชื่อว่า Heaven Gate ถ้าหากว่าใครติดตามพวกเรื่องลี้ลับต่างๆนะฮะ ก็อาจจะเคยได้ยินชื่อของลัทธินี้ โดยลัทธิ Heaven Gate เนี่ยเป็นลัทธิที่มีอยู่ในชีวิตจริงในโลกจริงความจริงของเรา ซึ่งลัทธิเนี่ยก็ได้ล่มสลายไปแล้ว ลัทธิ Heaven Gate จะมีความเชื่อที่สุดโต่ง เช่นเดียวกันกับพวก Altruist นะฮะสุดโต่งแบบไหน นั่นก็คือในช่วงประมาณปี 2012 ที่มีความเชื่อว่าโลกจะแตก จากปฏิทินคำทำนายของชาวมายัน ผู้นำลัทธิ Heaven Gate นะครับ ก็ได้ ป่าวประกาศนะว่า พอถึงวันสิ้นโลกตามความเชื่อของเขาเนี่ย นะก็จะมีมนุษย์ต่างดาวมา และผู้นำลัทธิเนี่ยก็เกลี้ยกล่อม สาวกให้เกิดการฆ่าตัวตายหมู่นะครับ และแน่นอนครับผู้นำลัทธิก็เสียชีวิตในเหตุการณ์นั้นด้วย ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่น่าจดจำนะในเรื่องของลัทธิความเชื่อในโลกความเป็นจริงของเรา เว็บไซต์ของ Altruist เขาพวกนี้เนี่ยก็ถ้าหากว่าเราดูนะครับ จะมีลักษณะคล้ายคลึงกับลัทธิของ Heaven Gate ในความเป็นจริงเป็นอย่างมาก แต่จะต่างกันที่ข้อปฏิบัตินะฮะก็คือลัทธิ Altruist เนี่ยจะกินเนื้อมนุษย์แล้วก็แก้ผ้าเปลือยกาย แล้วก็มีผู้ชาย นะเป็นสมาชิกทั้งหมด แต่ความจริงลัทธิ Heaven Gate ที่อ้างอิงมาเนี่ยไม่ปรากฏข้อมูลว่ากินเนื้อมนุษย์นะฮะและก็ไม่ปรากฏว่ามีการแก้ผ้าเป็นปกติ ข้อที่ 6 เหตุการณ์หลังจากนั้น เหตุการณ์หลังจากนั้นเนี่ยก็คือหมายถึงเหตุการณ์ที่เทรเวอร์ พา NPC ไปส่งครบ 4 คนแล้วเนี่ยเกิดเหตุอะไรขึ้นหลังจากนั้นตามมาบ้าง หลังจากที่เราถล่มค่ายไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ เราจะปรากฏว่า มีการรายงานข่าวในเกมเกี่ยวกับการสังหารหมู่ที่ Altruist Camp เนี่ย โดยข่าวที่พบนั้นเนี่ยสามารถพบได้ใน 2 กรณี กรณีหนึ่งก็คือเปิดดูที่เว็บไซต์ของหนังสือพิมพ์ ที่มีชื่อว่า Serona Beacon นะซึ่งจะปรากฏเป็น เว็บไซต์อยู่ที่หน้าแรกที่เราเปิดเข้ามาใน เว็บไซต์ในมือถือหรือว่าในคอมในเกมเลย ซึ่งในข้อมูลเว็บตรงนี้เนี่ย นะก็จะกล่าวถึงการสังหารหมู่นะครับที่เกิดขึ้นในแคมป์ ว่าเกิดเหตุอะไรบ้าง แต่ในเว็บไซต์ข่าวก็ไม่ได้ระบุว่าเหตุเกิดเพราะอะไรนะครับ โดยในเว็บไซต์ข่าวเนี่ยเขาจะสันนิษฐานเอาไว้ว่า อาจจะเกิดการขัดแย้งกันภายในกลุ่ม ก็เลยฆ่ากัน หรืออาจจะเกิดจากเหตุการณ์ที่ เป็นการฆ่าตัวตายตามความเชื่อของลัทธิของเขา หรือในอีกนัยหนึ่ง ในเว็บข่าวก็ได้ใส่ข้อความสุดท้ายเป็นตลกร้ายไว้เอาไว้ว่า หรืออาจจะเป็นแค่เรื่องทั่วไปปกติที่เกิดขึ้นในเมืองลอสซันโตส ซึ่งก็แสดงให้เห็นว่าเมืองนี้นี่มีอัตราการเกิดอาชญากรรมแนวนี้เนี่ยเยอะพอสมควร อีกช่องทางหนึ่งที่ข่าวนี้ปรากฏขึ้นก็คือในวิทยุ ซึ่งวิทยุช่องข่าวบางครั้งเนี่ยหลังจากที่เราเกิดเหตุการณ์นะครับ ก็จะรายงานข่าวเกี่ยวกับการสังหารหมู่ที่ลัทธินี้เช่นเดียวกัน และอีกเรื่องหนึ่งก็คือหลังจากที่เราไปถล่มแคมป์แล้ว เราจะปรากฏว่ายังมี NPC เกิดขึ้นที่แคมป์นี้อยู่นะครับ เพียงแต่ว่า NPC เหล่านั้นเนี่ย จะไม่ก้าวร้าวแล้วนะจะไม่ก้าวร้าวไม่โจมตีเราแล้ว กลับกันนะครับ ถ้าหากว่าเราโจมตีพวกเขาเขากลับจะวิ่งหนีแทน โดยสาเหตุที่ NPC เหล่านี้ยังเกิดอยู่เนี่ย NPC ของแคมป์นี้ยังเกิดอยู่ อาจจะเป็นเพราะว่ายังมีคนหลงเหลือจากการถล่มของเทรเวอร์ ซึ่งสันนิษฐานจาก ปล่องไฟที่ขึ้นอยู่ในแคมป์นะครับ บ้านบางหลังมีปล่องมีควันขึ้นอยู่ ก็แสดงว่าอาจจะมีคนเหลือรอดจากนั้น แต่เขาเข็ดจากการที่ระรานเทรเวอร์แล้ว พอเราไปหาเรื่องเนี่ยเขาก็จะวิ่งหนีเลย อันดับที่ 7 เกร็ดทั่วๆไป ภายในแคมป์ของ Altruist พวกนี้เนี่ยนะครับ เรายังจะพบกับ อาวุธ ให้เราเก็บกระเป๋ายาให้เราเก็บชุดเกราะให้เราเก็บในนี้ โดยอาวุธที่เกิดขึ้นในแคมป์นี้ให้เราเก็บได้เนี่ยจะเกิดเร็วมากนั่นก็คือ1นาทีเกิด1อัน โดยอาวุธที่เราสามารถฟาร์มที่นี้ได้ก็คือ ปืน Assault Shotgun แล้วก็ RPG ซึ่งจะเกิดทุกๆ1นาทีนะครับ เรียกได้ว่าเป็นจุดแคมป์ที่ดีเลยที่จะสามารถฟาร์มอาวุธที่นี่ ในโหมดออฟไลน์ และในโหมดออนไลน์นะครับยังปรากฏภารกิจหลายๆภารกิจที่เกี่ยวข้องกับแคมป์นี้ ให้ผู้เล่นในโหมดออนไลน์เนี่ยได้มาทำกันด้วย เช่นภารกิจที่มีชื่อว่า Stick Up Stick และก็ภารกิจใน MC หลายๆภารกิจ ภารกิจใน CEO หลายๆภารกิจเช่นเดียวกัน เราสามารถ ทำภารกิจที่เกี่ยวกับ ลัทธินี้ได้ เช่นมาส่งของนะหรือว่ามาช่วยเหลือตัวประกันเป็นต้น เอาละครับก็จบไปแล้วสำหรับเนื้อหาเกี่ยวกับคลิปของ Altruist Cult นะฮะก็คือ ลัทธิศาสนาที่มีความเชื่อสุดโต่งลัทธิเปลือยคนคลั่งแห่ง GTA V สำหรับเนื้อหาในบทความนี้นะฮะก็นำมาจาก การแปลจากเว็บไซต์ต่างประเทศนะครับโดยเฉพาะ เว็บ GTA Wiki เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ด้วยเนื่องจากว่า ทักษะทางภาษาอังกฤษของผมเนี่ยเท่าหางอึ่งนะครับ อาศัย Google <laughs> ในการแปลเอา ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังนะคลิปต่อไปเนี่ย ถ้าหากว่าสามารถแนะนำได้นะครับว่าให้ผมทำคลิปเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรของเกม GTA V นะซึ่งผมก็ไม่รับประกันว่าผมจะทำออกมาบ่อยแค่ไหนนะครับเพราะว่าผมตัดต่อคลิปไม่เก่งแล้วก็ทำเองคนเดียวเล่นในคอมกากๆนะฮะเล่นในโน้ตบุ๊กกากๆนะเนื่องจากว่าไม่มีงบ นะเพราะฉะนั้นก็ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยสำหรับวันนี้ I2D2 Nano ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังอย่าลืมกด Subscribe ติดตามช่องของเราได้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
That I've ruined society.
Shit, which is rich coming from the generation that screwed everything for everyone but.